ล่าสุดเนี่ยตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหาที่ไปลอบยิงอดีตกำนันตำบลท่าชะมวงและผู้สมัครนายกอบตท่าชะมวงอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาได้แล้วรวมสี่คนนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการขยายผลสืบหาแรงจูงใจเพิ่มเติมนะครับก็คาดว่าน่าจะเกิดจากความขัดแย้งทางการเมืองท้องถิ่นแล้วก็ปัญหาทางธุรกิจครับ
อ๋อน้องสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะตำรวจภูธรภาคเก้าครับนำกำลังพร้อมหมายศาลจังหวัดพัทลุงเข้าไปจับกุมร้อยตำรวจโทโกวิทรัชนียะ ผู้ชนะการเลือกตั้งนายกอบตเกาะยอเมื่อวันที่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมาแล้วก็อยู่ระหว่างรอกกตประกาศผลอย่างเป็นทางการไปจับกุมที่บ้านพักเลยนะครับที่ตำบลเกาะยออำเภอเมืองสงขลาช่วงเช้ามืดของเมื่อวานนี้ครับ พลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าก็มีการแถลงข่าวถึงการจับกุมครั้งนี้เกิดขึ้นจากการขยายผลคดีผู้ก่อเหตุลอบยิงนายพยอมสังทองอดีตกำนันตำบลท่าชะมวงและผู้สมัครนายกอบตท่าชะมวงอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเสียชีวิตภายในรถยนต์บนถนนสายพรุโอนท่ามะปรางตำบลทุ่งนารีอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงเมื่อช่วงค่ำวันที่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมาหรือก่อนการเลือกตั้งนายกอบตเพียงไม่กี่วันนะครับ ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าท่านบอกว่าผลการสืบสวนนำไปสู่การออกหมายจับและจับกุมผู้ต้องหาได้ครบทั้งสี่คนประกอบด้วยร้อยตำรวจโทโกวิทรัชนียะผู้ต้องหาตามหมายจับในความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและคดีอื่นๆอีกหลายคดีครับ ก่อนหน้านี้มีการขยายผลจับกุมนายทันพิสิทธิ์ปัญจสุวรรณที่ทำหน้าที่มือปืนจับกุมนายศักดิ์ชัยรัชนียะที่ทำหน้าที่ขับรถยนต์ไปรับกลุ่มมือปืนหลังก่อเหตุแล้วก็จับกุมนายวิทยวัฒน์บุญสนองคนนี้จะเป็นคนขับรถยนต์ให้กับมือปืนนะครับพร้อมกับมีการตรวจยึดของกลางทั้งรถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุโทรศัพท์มือถือสิบเครื่องเงินสดรวมกันกว่า เก้าแสน บาทอาวุธปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัติพร้อมเครื่องกระสุนทองคำหนักห้าบาทและเสื้อผ้าที่ใช้ในวันก่อเหตุก็ล้วนเป็นหลักฐานสำคัญในการเชื่อมโยงพฤติการของทั้งสี่คนนะครับ
ในเรื่องการเมือง อาจจะเกี่ยวข้องไหมแต่น้ำหนักมันไปอย่างนั้นซึ่งประชาชนก็ทราบได้ดูจากผลการโหวตในการเลือกตั้งที่ผ่านมา หกพันห้าร้อย คะแนนโหวตโน ผู้ ที่เหลือก็ สองพัน กว่าคะแนนอันนี้ก็ผมเชื่อว่าประชาชนคงสื่อสารรับทราบได้ว่าเรื่องนี้น่าจะเกิดจากเรื่องอะไรทุกคดีทั้งหมดนะครับตำรวจเราสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำรวจภาคเก้าตำรวจสอบสวนกลางให้ความสำคัญหมดแล้วก็ทุกอย่างที่ทำ ภายใต้พยานหลักฐานทั้งหมดอันนี้ผมยืนยันพยานแน่นหนาคดีนี้แน่นหนา
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้ายังบอกอีกครับว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุมีพฤติการเป็นลักษณะมือปืนรับจ้าง วางแผนก่อเหตุอย่างเป็นระบบครับใช้รถยนต์หลายคันในการติดตามประกบยิงและหลบหนีข้ามพื้นที่หลายจังหวัดรวมระยะทางกว่าสามร้อยกิโลเมตรก่อนจะมีการทำลายหลักฐานแล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีขณะนี้อยู่ระหว่างการขยายผลสอบสวนถึงแรงจูงใจซึ่งก็คาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองท้องถิ่นแล้วก็ปัญหาทางด้านธุรกิจครับ